ถ้าโอมตัวเล็กกว่านี้สัก20 เซน
ครับ
โอมยังคิดว่าโอมสามารถที่จะแบบ perform ได้แบบนี้ไหม
น่าจะเล่นได้ถ้ามีคนฝึกให้อาจจะไม่เล่นเซนเตอร์อาจจะเล่นตำแหน่งอื่นบางทีโอมก็เลี้ยงบอลเนี่ยคนอื่นชอบบอกว่าโอมเนี่ยเลี้ยงบอลได้เลี้ยงคล่องอยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยมีใครมาสอนเลยนะครับ
โอเค
ก็คือหัดเองหมดทุกอย่างก็เปิด
อ๋อ อ่า
YouTube ดู Instagram
อ่า อ่า
มีให้บันทึกก็กด save มาดูแล้วก็มาฝึกทำอะไรอย่างเงี้ยครับใครมาสอน
อันนี้ขนาดโอมชนาธิปยังต้องกด save IG มาดู
ใช่
อันนี้ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
ผมไม่อยากจะอวดเนี่ยเต็มเครื่องจนแบบเลื่อนดูไม่หมดเลยนะ save มาดูเยอะมาก
คือด้วยความสูงของโอมมันเกินค่าเฉลี่ยมากๆอะไรที่โอมคิดว่ามันทำให้โอมสามารถเคลื่อนไหวได้แบบดีกว่าคนตัว
พูดเลยว่าจะเป็นเรื่องของความคิดจิตวิทยาเพราะโอมไม่เคยคิดว่าโอมสูงเราฝึกอะไรโอมก็คิดว่าโอมก็เหมือนคนทั่วไปถ้าเขาวิ่งได้เราก็วิ่งได้อะไรอย่างเงี้ย
ดีมาก มี mindset แบบเปิดใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้คิดว่าทำไม่ได้แต่คิดว่าทำยังไงถึงจะทำได้ถูกไหมเฮ้ยดีมากดีมากอันนี้พี่เห็นด้วยเลย
ใช่ ครับ ก็ ตั้งแต่เริ่มเล่นบาสมาก็จนทุกวันนี้ก็ยังเป็นความคิดเดิมอยู่
ทำยังไงเราถึงจะทำได้ถูกไหม
เพราะว่า ใช่ครับใช่เพราะว่าอย่างโอมอ่ะโอมเนี่ยเรียนphysical
ทำยังไงเราถึงจะทำได้
education กับศึกษาศาสตร์เป็นครูพละอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีวิชาที่ต้องเรียนวิ่งเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เหมือนกับคนอื่นว่าเอ้ยคนนี้ทำได้เราไม่เคยฝึกเราก็ต้องทำได้เหมือนกันก็ฝึกจนกว่าจะทำได้แค่นั้นเอง
คืออันนี้สรุปให้น้องๆฟังเลยว่าจริงๆแล้วโอมมีทัศนคติที่ดีมากๆเลยเขาเรียก mindset แบบเปิดคือเราไม่ได้แค่คิดว่าเฮ้ยมันทำไม่ได้คือโอมไม่ได้คิดแบบนี้แต่โอมจะคิดในลักษณะที่แบบว่าทำยังไงเราถึงจะทำได้แบบนี้ถูกไหม
ใช่
เฮ้ยแม่งดีมาก ดีมากดีมากอันนี้แบบดีมากๆ
ขอบคุณครับ